คลองไส้ไก่ โอ้ปรากฏตัวนี้ใหญ่ครับ ปรากฏตัวนี้ ปรากฏใหญ่ครับ คลองไส้ไก่น้ำเต็มคลองไส้ไก่เลยครับคุณผู้ชม นะ น้ำเต็มคลองไส้ไก่เลย พอดีเลยนะครับ พอดีเลย การให้อาหาร จริงๆมันมีอาหารเยอะอยู่แล้วนะครับ กำลังมาทดสอบว่ามันจะอยู่ไหมมันจะหนีไปน้ำไปกับน้ำหรือเปล่าปลา นะครับ น้ำท่วมทุ่ง ผักบุ้งหลงเหลง นะครับ โอ้นี่ผักบุ้งครับ เพียบเลยผักบุ้ง การทำโคกหนองนา โมเดล นะครับเป็นคลอง ไส้ไก่ โอ้คลองนะครับปลาก็เยอะครับ ปลานิลปลาทับทิมปลากด ฝนก็กำลังตกปล่อยๆนะครับตกปล่อยๆบรรยากาศ ที่โคกหนองนา นะครับ ยามเช้าๆวันหยุด ราชการหลายวัน นะครับรัฐบาลปล่อยให้ มีการท่องเที่ยวนะครับหยุดราชการหลายวัน นะครับ วันที่ หนึ่งสิงหาสองห้าหกหก นะครับ ก็อยู่ที่โคกหนองนาครับ ปีที่แล้วตรงนี้น้ำมันท่วมหมดเลยครับท่วมสูง คุณผู้ชมเห็นต้นไม้ไหมครับ นั่นแหละปลายยอดนั่นนะครับปลายยอดนั้นเลย ปลาปีที่แล้วหมดไปหลายแสน <laughs> นะครับ ปีนี้ก็ลงใหม่ครับ ทำใหม่ก็คือเอาปลามาปล่อย ปล่อยนะครับเอาปลามาปล่อยแล้วก็ สู้ต่อไป นะครับการทำเกษตร แต่ปลาไม่ได้กินตลอดทั้งปีฮะ ได้กินตลอดทั้งปีเพราะมีปลาจากบ่อใหญ่เนี่ยครับมีปลาจากบ่อใหญ่ตรงนี้ นะครับเราก็ได้กินปลา นะครับใส่มองปั๊บก็ได้กินเลยครับเยอะแยะตัวใหญ่ๆเยอะแยะ โอ้กล้องวงจรปิดเถียงนาครับอยู่ตรงนู้น ไฟสว่างเลยกล้องวงจรปิด นะครับ เพราะขโมยเยอะครับแล้วก็ป้องกันไว้ นี่คือของไส้ไก่นะครับ ตกยามเช้าๆทำเกษตร นะครับพอกิน พอใช้พออยู่ครับมัน ทำอะไรทุกอย่างมันก็เสี่ยงหมดนะครับในโลกใบนี้นะ การทำธุรกิจการ ทำการเกษตรนะครับช่วง timing จังหวะเวลามีผลประกอบทั้งหมดครับมันขึ้นอยู่กับความอดทน นะครับโดยเฉพาะประสบการณ์ที่ ที่เราได้ทำ นะครับ นั้นขึ้นอยู่กับ ประสบการณ์ขึ้นอยู่กับ ความอดทนการลงทุนด้วยครับทุกอย่างต้องใช้เงินหมดครับทำการเกษตร ค่าขุดค่าพันไม้ค่าอะไรต่างๆนะครับทุกอย่างใช้เงินหมด นั้นเราก็ บริหารนะครับตรงนี้ ก็เตรียมเอาต้นไม้มาลงใหม่เนื่องจากสาเหตุน้ำท่วมปีที่แล้วนะครับไปหมดเลย นะครับเราก็ต้องมา นับหนึ่งใหม่นะครับ นับหนึ่งใหม่ นะครับนับหนึ่งใหม่ก็ต้องใช้เวลานะครับ จากปลาในคลองไส้ไก่เนี่ยโอ้โห ถ้าเป็นเงินก็หลายหมื่นนะครับ ไปหมดครับ ไปหมด นะครับ ผมจะทดสอบดูว่าสะพานนี้มันจะหักไหมแต่ผมไม่อยากเสี่ยงเลยคุณผู้ชม เนี่ย เพราะฝนมันตกเมื่อคืนนะครับ มันก็มีการยุบ แต่ถ้าตกไปเนี่ย ผมไม่รู้จะร้องเพลงอะไรนะ โทรศัพท์มัน ถือโทรศัพท์ด้วย นะฮะ อยากเสี่ยงเลย จะเสี่ยงหรือไม่เสี่ยง เสี่ยงหรือไม่เสี่ยงไม่เสี่ยงดีกว่าครับ เพราะว่าฝนมันตกเมื่อคืนนะครับเพราะว่ามัน เสี่ยง นะครับเพราะทั้งโทรศัพท์สองสามเครื่อง <laughs> ถอย นะครับไป ออกฝั่งถนน นะครับ เฉพาะทำ ทำเถียงนะก็หมดประมาณ แสนกับสองแสนครับอันนี้ไม้ตัวเองนะครับไม้ตัวเองด้วยอุปกรณ์ด้วยนะครับเถียง นะครับเถียง แสนสองแสนอันนี้เป็นบ่อ ร่มรื่นครับปลาก็เยอะ นะครับปลาเยอะ อันนี้คลองไส้ไก่ซ้ายมือขวามือก็คือ บ่อนะครับจะทำสะพานข้ามยังไม่ได้ทำครับ จะทำสะพานข้ามยังไม่ได้ทำ ฝนมันปรอยๆ ดีมากเลยครับคุณผู้ชม เย็นสบายนะครับเย็นสบาย ยามเช้าๆนะครับ เดี๋ยวจะพาไปหาเห็ดในป่านู่นอีก นะครับ คืนกินแกงเห็ดเผาะ แกงเห็ดขม โอ้อร่อยนะครับอร่อย เนี่ยถ้าใส่เบ็ดใส่อะไรนะปลาไหลเยอะครับ ใส่เบ็ดใส่ ใส่เบ็ดใส่มองแป๊บเดียวก็ได้กินครับปลาตรงนี้ เดี๋ยวปลาก็ได้กิน ปลาที่บ่อเยอะครับ ครับ สะพานนี้ล่ะ เสี่ยงไหมสะพานนี้ อ่ะสะพานนี้ถ้าไม้ไม่หักไปได้ครับ เพราะว่าไม้ยังไม่ได้เปลี่ยนจากปีที่แล้ว นะครับ ต้นไม้ตรงนี้เมื่อก่อนเต็มหมดเลยครับตายหมดเพราะว่าน้ำท่วม นะครับความเสี่ยงที่ที่นี่ก็คือน้ำน้ำ น้ำท่วมครับ คือน้ำท่วมพอข้ามมาก็จะเป็นคลองไส้ไก่อีกหนึ่งคลอง ปีที่แล้วตรงนี้ปลาเยอะมากเลย นะครับปลาเยอะมากเลย ไปกับน้ำหมดครับไปเที่ยวหมดแล้ว ก็เราก็ต้อง ยังไงฮะ นี่เพิ่งปล่อยใหม่ไม่กี่ตัวเองครับเพราะว่าการให้อาหาร จะเน้นในคลองนี้เป็นหลักนะครับเน้นในคลองนี้เป็นหลักตอนนี้ก็ปล่อยไม่กี่ตัว สองสามร้อยตัวครับ สำหรับคลองนี้ ปลาไปหมดเลยปีที่แล้วปลาเยอะมาก นะครับ ปลาเยอะมาก อันนี้ถนน นะครับ ถนนรถนี่วิ่งล้อมรอบได้หมดเลยนะครับล้อมรอบได้หมดเลย นี่ก็ปลาเยอะครับปลาตัวใหญ่ๆเยอะบ่อนี้ ปีแล้วยิ่งเยอะมากครับแต่ปีนี้ มันก็ออกลูกไปเรื่อยครับเพราะเรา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 ไม่ได้ปล่อยใหม่ครับ ไม่ได้ปล่อยใหม่ให้มันออกลูกไปเรื่อย นะครับจะเป็นปลานิลปลาตะเพียน นะครับ ตัวใหญ่ๆ ยังไม่ได้จับเลย ฉลาดตัวนี้ฮะ เนี่ยมีแต่ตัวใหญ่กิโลกว่านะ กิโลกว่าก็มี นะครับแต่ละแต่ละตัวใหญ่มาก นะครับเดี๋ยววันนี้จะเอาไปต้มสักหน่อย นะครับ มาดูเสียงมันดิ้นครับ ปัวปะปัวปะ เยอะมีตัวใหญ่ ปลาช่อนใหญ่ก็มีครับ ช่อนใหญ่เนี่ยโอ้โห เอาไม่ได้เลยปลาช่อนใหญ่ นะครับบางตัวนี่สองปีแล้วเพราะบ่อนี่สองปีฮะเขาสองปี ที่มันไม่หนีไปกับน้ำนะครับเพราะน้ำมันท่วมตอนนี้ประมาณนักสิบเมตร สิบเมตรจากที่ผมยืนนะครับ แต่ถ้านับจากพื้นบ่อมาประมาณยี่สิบเมตรนะครับ โอ้โหตัวใหญ่มากนะครับดูมันชนกิ่งไม้ ตอนนี้แบบ นะครับ เช้าๆครับยามฝนตก ครับ อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเมี่ยนเลย นะครับเดี๋ยวเมี่ยนเลย เนี่ยตัวใหญ่ๆเงี้ย โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเมี่ยนเลย นี่ต้นไม้ตรงนี้ตายหมดปีแล้ว นะครับปีที่แล้วตรงนี้ตายหมดเลย มีมะม่วงมีขนุนมีอะไรต่างเยอะแยะฮะเดี๋ยว นะฮะหลักฐานชัดเจนมากเนี่ยฮะ ปีที่แล้วพอน้ำมาท่วมครับ คุณผู้ชมลองดูว่ายอดไม้ตรงนี้สูงท่วมลิบหายไปหมดเลย นั่นคือความเสี่ยง นะครับเราก็ต้องยอมรับ ปีนี้ก็เพิ่งลงใหม่ เพิ่งลงมะพร้าวอันนี้เพิ่งลงมะพร้าวครับ เพิ่งลงมะพร้าว นี่เพิ่งลงไผ่ ไผ่จะเอาเป็นร่ม นะครับลงไผ่ เป็นร่ม ครับคุณผู้ชม เดี๋ยวจะไปเก็บหน่อไม้ก่อนครับ จะไปเก็บหน่อไม้ จะทนน้ำที่สุดคือพุทรานะครับเนี่ยพุทราปีที่แล้วน้ำท่วมไม่ตายเลยครับเขาแทงยอดมาใหม่ นะครับเป็นพุทราเดี๋ยวให้เขาโต พุทรา นะครับ นะครับ บัวก็เขาจะช่วย เป็นร่มให้เขาได้เยอะมากครับ ครับคุณผู้ชมยามเช้าเช้า อากาศดี ฝนตกปล่อยๆรินๆปล่อยๆนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ด้วยนะครับ ในการทำการเกษตรนะครับมา เล่าสู่กันฟังนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง tanaphat channel ครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ